เนี่ยเขาเสี้ยมไปแล้วเขาบอกไปแล้วว่าเขาจะเสี้ยมพวกดีเจ แล้วก็เราเดอะสตาร์
เดอะสตาร์
ให้ตีกัน
เดี๋ยวเขามาโชว์ฝีปากกันเดี๋ยวไปดูฝีปากตัวนี้เดอะสตาร์เนี่ยไม่เป็นสองรองใครเลย
ครับ
นะฮะไปดูสกู๊ปกันเลยครับ
อ่ะ
ซุบซิบซุบซิบซุบซิบดาว
ผมนี่ยังไงรู้ไหมพี่
ยังไงครับ
ผมเตรียมตัวไปเลย
เฮ้ย
ไปสั่งผ้าขาวผืนใหญ่ๆมาเลยพี่
เฮ้ยผ้าขาวมาทำอะไรเย็บธงยกแพ้ยกยอมแพ้อย่างนี้เหรอ
ผมไม่เคยคิดที่จะแพ้ใครพี่
เอาไม่ได้ยอมแพ้
ผมจะเอาผ้าขาวมาลองเลือดดีเจที่จะกระอักออกมาบนเวทีวันนี้ บอกเลยว่าถึงก็ต้อง
ได้ข่าวว่าโดมกับตั้มถึงขั้นพูดว่าจะเอาผ้าขาวมาลองเลือดพวกเราเลยเหรอฮะ
น้องคิดอย่างนั้นเหรอ
ผมว่ามันเกินไปนะฮะ
ใช่
พี่ว่าไอ้ผ้าขาวนั้นน้องเก็บเอาไว้ดีกว่า เพราะว่าพวกพี่เตรียมมาเองนะครับ พูดถึงผ้าที่น้องเอามาเนี่ยนะฮะอยากจะให้เก็บเอาไว้พี่ไม่ต้องเอามาพี่คือจะทำให้น้องเนี่ยกระอักเลือดเองมากกว่า
ถูก พี่ว่าน้องไปเกณฑ์พวกแฟนคลับน้องมาให้เยอะแล้วกัน
ถ้าแฟนคลับน้องมาไม่พอเสียงกรี๊ด drop กว่าอายเขานะ
พี่ว่าน้องเตรียมตัวดีกว่า part ร้องพวกพี่มีดีเจเป็นนักร้องเยอะมาก part เต้นไม่ต้องพูดถึงพวกพี่มีดีว่าตัวแม่ เต้น cover ระดับ Girls' Gen พี่ก็ทำมาแล้ว
นี่ไงทำมันเก่งไงทั้งสองฝ่ายเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่งดีเจหรือว่าฝั่งเดอะสตาร์นะครับผมก็เขาก็จะมีงานเป็นดีเจ
ฮะ ใช่
on stage ปะทะกับเดอะสตาร์
นะครับรับรองว่าวันจริงเนี่ยมันแน่ๆเมื่อกี้เนี่ยแค่แจ่วหรือว่าสามรสเฉยๆครับผม
ใช่น้ำจิ้ม